ในพระอุโบสถของวัดที่หลวงพ่อท่านเคยใช้ประกอบพิธีกรรมที่สำคัญ และท่านก็ยังได้อัญเชิญพลังของธรรมกาย พลังของพระพุทธเจ้าเข้าสถิตในองค์พระที่ท่านได้สร้างไว้ และก็เรียกท่านว่าพระเป็นพระมีชีวิต พระพุทธรูปปางประทานพรองค์นี้ครับที่จะมีชื่อจารึกที่ฐานว่าพระโคตโมพุทธโธ เป็นพระที่หลวงพ่อสดท่านได้สร้างไว้ เป็นพระที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก ประทานพรแก่ผู้ปฏิบัติชอบ ให้ประสบความสำเร็จมามากต่อมาก และพระพุทธรูปองค์นี้นะครับก็ยังเป็นต้นแบบของการสร้างพระของขวัญในยุคของหลวงพ่อท่านนับตั้งแต่รุ่นหนึ่งเป็นต้นมาด้วยนะ และสมัยนั้นหลวงพ่อสดท่านก็ได้ย้ำอีกว่าการที่วัดปากน้ำมาสู่ความเจริญอย่างรวดเร็วนั้น ก็เพราะเดชะบารมีของพระพุทธรูปองค์นี้เป็นสำคัญ และยังไม่พอเท่านั้นนะครับที่เบื้องหน้าพระประธานก็ยังมีพระพุทธรูปปางฉันสมอที่ให้พรในเรื่องของการมีสุขภาพดี ซึ่งทั้งสององค์นี้นะครับในสมัยก่อนก็มักจะมีคนมาลูบขอพร จนเนื้อทองที่ผิวหลุดลอกออกไป ปัจจุบันนี้นะครับทำได้แค่เพียงสักการะอยู่ห่างๆเท่านั้นนะ และนี่ก็คือเรื่องราวความลับความศักดิ์สิทธิ์ของพระเป็น ที่หลวงพ่อสดท่านได้สร้างจากกายภายในเป็นกายของสมาธิขั้นสูงจนทำให้พระที่อยู่ในพระอุโบสถหลังนี้นะครับมีความศักดิ์สิทธิ์ที่เกินควรเกินคาดจริงๆครับ